ไม้แป้นนี่คน ไม้แป้นสลับหมูเย็บนี่ฮอดด่านแล้วทุกคน อากาศสดชื่นนี่คือวังแกดำแกดอน แกงด่านผีบ้า
กันเลย ถีงเพิ่นก็คักอยู่ได้ <laughs> มุงยาว
เถียงธรรมชาติ
อ๋อทุกคนนะมันกินมันต้นเสียวนะ แล้วเพิ่นจะสูดมาเฮ็ด
ทุกคน
แล้วเรียบร้อยเห็นแหวกะ
สำเร็จ
สำเร็จเสร็จสิ้นทุกคนนกเขาอยู่นี่ อ๋อโยอะนะโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้กินแรกแล้ว อ่าขอกราบสวัสดีและสบายดีทุกๆคน เอฟ ซี ทุกคนเด้อ กับมื้อนี้กะพรานแก้วกะ ไปใส่แหวทุกคน เดี๋ยวสิไปใส่แหวอยู่ไฮเซล อยู่พุ อยู่ไฮของเซี่ยวของพรานแก้วอยู่ดงบ่อนแก้วบ่เคยไปจักเทื่อเพิ่น เพิ่นรายงานว่าหมูหลายทุกคนหมูเฮาไฮ ก็อยากไปจะไปหาเซี่ยวมันในลายมือและพัดเพิ่น เพิ่นว่าไปห้างเขาเรียกว่าหมูเฮามันต้นแล้วก็มันมีหมูหลายมันดงใหญ่ทุกคนก็บ่ได้ไกลกันกับไฮพรานแก้วพอปานใดดอก ก็มันบ่พอได้ไปนะเพราะแล้วก็ทุกคน ก็เฮาสิไปมื้อนี้ ไปแต่เฮิรนเลยไปบัดนี้ จอดรถจักรไว้ปู๊ทุกคน อยู่บ้านหางปู เฮาจอดรถจักรอยู่บ้านหางอันบ้านนางงิ้วเก่าตะเก่านะแล้วเฮาสิย่างลงไปใส่รถจักรกับทางก็ยากใช้ทุกคนเบิ่งทางมันยากซ้ำเลยนะ แต่ว่ามันยามฝนตกทุกคน ฝนตกหนักเดี๋ยวนี้นะ ฝนตกพายุเฮาทางยากก็เลยได้ย่างไปใส่รถจักรกับบ่อนขี่ได้ก็ขี่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันว่าบ่อนเฮ็ดแหวมันสิคักที่บ่ มันสิหมานมันสิอันเป็นตะหมานอยู่บ่หั้นนะ เขาเขาเว้าสิหลายหมู่นะทุกคน อ่านั่นแหละเดี๋ยวไป ย่างลง ว่อยๆแล้วผู้ เลี้ยวเห็นผู้ชัดเจนจะได้บานบ่แก้วกะ นี่ทางกะกันดานทุกคน บักแดงก็ย่างย่อยๆไปก่อนละ อะ อะไร มามาแม่มานำมาเถิกแล้วบ่นี่ <laughs> เด้ทางทุกคนอันนี้ทางหอมผู้ลงขึ้นกระตูบ้านโน่นนี่ ลงมาใส่บ้านหางนี่แหละเนี่ย รถไถถือว่าครึ่งเฮาบ่แพ้ในข้างแตะเลยนี่ พี่ ปูนขึ้นพักหินนี่ สิว่าหยังนี่ มันเป็นขี้หินบักไงเลยนี่เนาะ ไงกับอ้อนี่นะ หมดบ้านไงก็ยังไม่ได้นี่นะ ขับบ่ใช้รถ รถยังเฮ้ยรถโจกบ่จะได้เฮ้ย โอ้ <laughs> โอ้อันนี้มันยังสบายทุกคนเดี๋ยวตอนหน้านี่แสดงว่ารถไถ รถอีแท็กไปได้ไปได้ก็ส้มโค่นรถจักรไปไม่รอดเลยเดี๋ยวเขารีบไปทางนี้ เดี๋ยวพรานแก้วป้าไปพวกรถเนี่ยป้าไปบ้านหางบ่เดี๋ยวนี้มันไปไม่ได้เลยสิรีบไปพี่วันนี้นะยางรีบไปเอารถอยู่พวก สมโค่นตอนนี้ทางมันเป็นดินด้าแดงทุกคนมันดินน้ำบ่อแตะแล้วจมรถไปนี่ก็
เดี๋ยวเฮามาฮอดรถจักรแล้วทุกคนนี่ รถจักรพรานแก้วจอดไว้อยู่นี่ นี่ <laughs> จอดไว้บ้านหางนี่ กะสมซื้อบ้านหางเดี๋ยวหกหมดแล้วทุกคน กะ จอดวันนี้ก็สิไปหน้าบ่ต่อก็บ่ไกลไปได้บัดนี้จอดไว้กับมันยะทางมุงพรานแก้วเบิ่งนั่นแหละ กับมื้อนี้ก็เซลสิไปเฮ็ดแฮวให้เซลเด้ออยู่พุ่นละบ่แม่นแก้วพรานแก้ว ก็เป็นไหเขาเจ้านะไหเซลกับบ้านเตอนี่แหละ ผัวหมู่เฮาไหพรานแก้วเอ้ยว่ะ เซลว่ามาเฮ็ดให้ดีกว่าเดี๋ยวสิไปเฮ็ดใช้ไหเพิ่นให้เพิ่นยามทุกคน พอได้มีหลายบ่อนคลองเด้ ก็เฮาไปมื้อนี้ก็ขี่รถจักรไปทุกคนไปก็สิมันทางยากดอนดอนนี้นะดอน ว่างกลางนะเฮาสิขี่รถจักรไปทางไหพรานแก้วแล้วโค้งไปด่านไปลงมาใส่ไหเพิ่นก็ใช้เวลาได้เฮิงเติบ ก็ไปเฮ็ดมื้อนี้จักสิได้จักหลังค่ะลองเบิ่งทุกคน ฮะออกไปเฮาก็บัดก็เฮามาเฮาหน้าเรียบร้อยแล้วทุกคน <laughs> ก็เกียมกาเกียมไว้แล้วเห็นปะ เครื่องสิไปนะ ไปใส่แฮวแล้วนี่ ไหเซี่ยวเด้เด้ อืม ไม้แป้นนี่คน ไม้แป้นสำหรับหมูเย็บนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ ตัดเกณฑ์ไว้เรียบร้อยเจ็ดลางทุกคนไปอยู่นี่ จักสิแล้วหรือบ่สวยละ ใส่แฮวก็ยังดูเจ็ดลาง สิเลย นี่ เห็นปะ ไปห้างอยู่ไฮเซียวเพิ่นว่าหมูหลายทุกคน มีลุ้นพอได้ยามหลายทางแฮวพรานแก้วทั้งห้าอยู่อยู่ไฮเซียวกับไฮเซียวยามก็ได้ก็ปั่นกันกิน ก็จะให้ทุกคนได้เบิ่ง เฮ็ดหลายๆบ่อนเลยนะ ชุดนี้ พรานแก้วตั้งใจให้แนวโดยเฉพาะเลย แล้วก็หาล่าได้หายิ่งได้ ฮะเกมไปบัดนี้ เครื่องครบแล้วกันนี่ก็ยังกระเป๋ากับเสียมด้วยนี่จ้าเสี่ยวมีอยู่บ่ แล้วก็ หอนไห้แล้วทุกคน หอนไห้แล้ว กะ เขาจอดรถจักรวันนี้ก็ห้าวเครื่องอยู่เถียงนี่ก็ เดินทางยังไก่เตอร์ไปหายเสี่ยวกะ เดี๋ยวเราไปใส่หายเสี่ยว เปิดทาอยู่จัก เอาเครื่องก่อน หอนไห้พรานแก้วแล้ว กะเครื่องอยู่ในกระเป๋าแล้วใส่แหวไปยังกะ ฮอดด่านแล้วทุกคนโอ้อากาศสดชื่นเลย โอ้ฮอดด่านแล้ว กับพักผ่อนกินน้ำกินท้าก็ กินน้ำกินในก็
โอ้ ไปฮอดดอนอันเคินอันนั้นเด้เคินบ่แก้วเคยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเรื่อยๆนะ กาสิเลาะย้อนลงไปใส่ทางเส้นมาตะพุนแหละ ไห้เพิ่นอยู่พุ้น ไห้เพิ่นอยู่พุ้น แต่ว่าทางขึ้นภูขึ้นด่านทางนี้แต่มันฮอดด่านแล้วเดี๋ยวนี้นะขึ้นภูผ่านแก้วขึ้นได้หมู่ตอนนั้นอยู่พุ้น เขาก็ขี่รถเลาะไปหาเซลอยู่หั่นเฮ็ดแฮวอยู่หั่นสวยแล้วทุกคนสะเบิ่งมันจะได้จักหลางโอ้โหเป็นตาย้านพลาดอะไรนี่ โอ้น้ำเยอะหลายเลยโห้ยนี่เดี๋ยวนี้ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เชี่ยอ้าเย็นเลยน้ำขี้หินนี่บ่ได้มาด่านแต่หึงเลยทุกคน อืม เฮารถจอดรถจักรว่าหั่น อู้อู้ เป็นขี้เถ้าโอ้ ยานพลาดเด้ อันนี้คือห้วยหินแตก เดี๋ยวเฮากินน้ำแล้วเฮาไปต่อเลยทุกคน เฮากินน้ำก่อน ก็ใส่คักเลย น้ำใส่คักเลยเย็นเลยไหลลงมาแต่ภูพุ น้ำหินดานทุกคน โอ้กะจะธาตุกะฝนกะย่าได้สองมือเลยทุกคนนะ สะเบิ่งเพิ่งเริ่มมันจากโต๊ะอีก เดี๋ยวเฮากินน้ำเฮาไปต่อ นี่คือวังไก่ดำไก่ดอน แกงด่านผีบ้าเขินทุกคน เขินพายน้ำล้น อ่ารถจักรเขาก็จอด นี่น้ำไหล <laughs> โอ้ป่าบ่อลายเลย อืม น้ำลงแล้วทุกคนน้ำไหลว่ะนี่ อู้ เอาไปพูดแล้วเอาไปพูด ไปทางเส้นนี้ไปใส่แฮวไฮเซล เอาไปไปไปบัดนี้พักผ่อน เบิ่งน้ำไหล ไปก่อนบัดนี้ โอ้ยคนที่เบิ่งซ้ำทำใจเด้อเบิ่งโทรศัพท์ใช้ใช้โทรศัพท์ถ่าย <laughs> ทำใจเด้อคนเบิ่งเอ้ยคนชมเอ้ย ใช้โทรศัพท์ถ่ายลุบึ้ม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 เลยนี่เดี๋ยวโทรหาเซลก่อนทุกคน โทรหาเซลก่อนยังบ่เคยมาจ้าเถอะ เพิ่นว่าว่าหมู่หลายฟ้าหลายแถวนี้ก็เลยมาห้าง กะ ห้างแล้วก็ลองเบิ่งทุกคนมาละหมานวะ <laughs> ให้เสี่ยวยามเด้พันแก้วก็มีของพันแก้วแล้ว ก็เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนเพิ่นว่าหลายทางนี้สิมาเยี่ยมเบิ่งแถวนี้หกขนาดเลยโอ้ดงติดกันกะไกลเติบแต่หน้าบ้านแก้วมานี่ก็ นี่ เข้ามาแถวนี้แหละดงดงใหญ่ มีหมูเห็นบ่หมูหลายเออเดี๋ยว พันแก้วสิเฮ็ดแฮวให้เพิ่นให้เพิ่นยาม เสี่ยวบ่เคยมาจากเด้อทุกคนเออแถวนี้ก็ดงนาป่าไม้ใหญ่พุ ไม้อู้ไม้อา โอ้ยช่วงละเนื้อหลายทุกคน เนื้อหลายได้อเดี๋ยวนี้ หมอแก้วก็จะหาแก้วไกลๆได้เพราะให้คนได้เบิ่ง โอ้ปอมีอยู่ โอ้ โอ้โอ้โอ้เสี่ยวปีบเอาแล้ว ให้เพิ่นอยู่พี่ทุกคน ทุกคน หลายได้เนื้อนะนะห้อยฟานทุกคนนะฟานฟานเห็นบ่ไปไม่เลยดิ บอด บักนาว่าได้นี่ฟานนาว่าได้นี่ โอ้ทุกคนกุ๊กชองบูฟานนี่ใหญ่เลยพี่ยางมาพี่ ยางมาพี่เอาเนาะ ห้อยฟาน เอานี่เอานี่ เอาเอานี่นี่ ป๊อดห้อยใหญ่เลยฟานนี่นะ มีลุ้นอยู่ทุกคนไม่เหนียวแถวนี้ หมูก็หลายฟานก็หลายทุกคน พี่ทางทางไปให้เชี่ยวเดี๋ยวเขาไปพบ โอ้ ส่วนตัวทั้งหมดนี่นะ
โอ้ยเถียงน้อยนี่นี่มามาเบิ่ง
โอ้โห
น้อยที่ไปหน้า
อ่า มาฮอดเถียงเสี่ยวแล้วได้วันนี้ได้
เห็นไหมมาเบิ่งเถียง
สิเลอ
หาห้างเหี่ยวแถวนี่นี่
เถเลยเฮ้ยห้างเถเลยเฮ้ย
แถวเข้มโหนี่แหละนี่แถวนี่เห็นฟ้าเป็นต้นแถวนี้
เออ ฮักก็มาครั้งแรกเลยได้หาแก้วได้ โอ้มันมันมัน
มาแล้วเห็นแหแถวนี่นี่มีแต่ปูมีแต่ฟาดมันเป็นแถวนี่มันนี่
เออ โอ้ยมักเลยนั่นแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หาพักผ่อนสักหน่อยก่อนจะไปแล้วก็นั่งแอนกันเลย ถีงเพิ่นก็คักอยู่ได้ <laughs> มุงยาว
เถียงธรรมชาติ
<laughs> ถีงธรรมชาติป้าโหลมโอ้ท่าอะไรเลย
เออ
มืดฝนแล้วไปจักพี่ช่างอันนี้นะ โอ้ยโถยเพิ่น เนาะ
โทยกินแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยเลยนะ
อืม ป้าโถยนี่ดัดเอาแปลงเอาเลยทุกคนแต่ขอแต่แม่เพิ่นผู้ใดนี่
อืม โทยตี
กับมันเป็นลูกปีเนมของลูกโบมนะลูกลูกจองนะเนาะ
จ้อง
ลูกจองอืมลูก
เทปีนี้บ่มีเฮาเมงนี่อย่างดี
มีเฮาเมงได้นี่ ยังใส่ได้อยู่ได้นี่อยู่ไฟอยู่ให้อยู่สูนนี่ อืม โอ้ต้นมันก็งามอยู่เดี๋ยวเฮาไปห้างจุดพุ้น กะจุดพุ้น กะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งได้ห่างเหี่ยวทุกคนมันการถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วเมาอยู่มันแล้วมันนี่น่ะ
เออฮะ
โอ้มีหดหิงโอ้พัดลมนี่มีประโยชน์เนาะ คงพัดลมหาง อ่ะเจ้านายไปเนาะ เห็นเหี่ยวก็ได้สองหลางก็ไปถ่ายทุกคนเบิ่งซ้ำ เห็นโบกมันทุกคนนะมันแมบนะ มันหากินมันต้นแถวนี้แต่เตะอยู่ เนาะ ห้อยมันก็
เคยรอดนะทีเดียว
ล่อห้อยมันนะ โอ้กินมันต้นหือแถวนี้
โอ้โห
ดูมันเป็นเหล้าอ่อนทุกคน เป็นเหล้าอ่อน มันต้นก็มีแถวนี้แหละไปเสานี่นะเว้าพุทธคืนนี่เสานี่หมูนี่นะเนาะอืม
แต่มันมีโลกพวกมันเกี้ยวเอาไปนี่ห้ามห้างประดงพวกน้องให้แต่โซนพวกอยู่เป็นทางรัฐผู้คือเห็นพ่ออย่างนี้
ผลเป็นอยู่แถวนี้มันดงกว้างดงใหญ่ทุกคน แถวบ้านแถวนี้ดงตัวนี้ใหญ่อีหลีนะเม่นถือเหวเชี่ยวปีแล้วนี่พุทธบ่ได้มายามการเกี่ยวเข้าพวกมันเฮ็ดใช้ทางเม่นเฮากินมันต้นพวกนี้นะเม่นยังหลายได้ดงนี่ทุกคนนะน้ำกองก็หยาอยู่ใหญ่ขนาดเม่นนี่นะพวกโอ้ตัวทิมเนื้อแล้วหมอนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดแล้วผมมายามพวก <laughs> วนมันกองอายุยะอยู่กระดูกมันคือบ่เห็นเนาะเด้กระดูกมันนี่กระดูกมันนี่โอ้นี่ทุกคนเห็นปะผมมันอยู่ผมน่ะสายมันแล้วนะนะเห็ดเสียทางมันคักอะไรพวกห้อยวะนะเห็นปะนี่นี่คันมันนะเห็นปะได้สี่หลังก็ไปหาพักผ่อนกินข้าวแล้วเฮ็ดอีต่อแรงก็ต่อแรงแล้วเดี๋ยวนี้ก็พันข้าวก่อนยังบ่กินข้าวเลยก็เฮาไปเฮ็ดอีทางเดียวเสี่ยวสิพาไปทินเพิ่นแต่ว่าเฮ็ดแต่ละลางสี่ลางนี่บ่ได้ลอยทั้งหมดเลยทุกคนมีแต่ห้อยมันทั้งหมดมีแต่ห้อยหมูห้อยฟานทั้งหมดหลายเหนือแถวนี้นะดงใหญ่ฮะเดี๋ยวเฮาไปพักพักผ่อนที่เที่ยงกินข้าวซะหน่อยแล้วไปเฮ็ดตอนแรงนี่สิกลับเด้อบาดนี้ล่ะก็สิบทั้งหมดทั้งมวลก็ถือมาเจ็ดหลางก็ยังสามหลานอาจจะแล้วอยู่ดอกทุกคนอืมคักเลยอ่ะเดี๋ยวเฮามาพักแจงนี่ปั่นข้าวสักนิดสักหน่อยโอ้น้ำไหลเพิ่นสว่างใส่พักซะ
ข้าวกี่ข้าว
อ่า
ข้าวต้มนี่
เดี๋ยวกินข้าวต้ม
มามากี่ข้าว
กินข้าวต้มกินข้าวต้ม
เมย
มื้อแห้งแล้ว
หมูดง
หมูดงข้าวนมหมกอืมข้าวนมหมกกินแล้วก็ไปต่อแล้วยังแค่สามหลังเนาะพอดีแล้วก็พักผ่อนกินน้ำหิวน้ำเลยฟังมาทุกคนฟังมาทุกคนก็เจอน้ำห้วยนี่พอดีเลยเขาก็เขาอิ่มละเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดแหวต่อเฮ็ดแหวแล้วก็สิได้มือแล้วผ่านหูดานมือบ่อนเก่าพุ่นแล้วหายผ่านแก้วพุ่นแล้วกะผ่านแก้วได้มายามเด้อแหวนี่เด้อเฮ็ดนี่ให้เสี่ยวยามคันว่าได้หมู่ได้หยังเพิ่นสิโทรหาก็เห็นอยู่แล้วทุกคนได้เห็นนำกันอยู่แล้วห่วยมันถืออีหลีก็สิเผาเพิ่นแก่แล้วถ้าเฮามามาฮอดพุ่นแล้วเว้า <laughs> ก็ตัวใหญ่ก็ตัวน้อยก็รัดอยู่เฮิรน <laughs> แม่นบ่เซล
เออ ยามแรง
อ่า
มาได้คือยาม
อืม
ได้มามันดี
โอ้ยยามนี่สิบ่ได้แล้วเออ ไปก่อนไปก่อน กลับนอนกลับพะเนาะ ป้าตัวได้ว่านึงทุกคนนะ ได้ว่านึงมันนอนอยู่นี่นะ มึงดูซะ ป๋อ กลิ่นมันต้นคูคืนทุกคนนะ ผู้ผู้กลิ่นโถมันเลยหายของกว้างนะ นะทั้งให้หมูให้ฟานทุกคนโอ้ยกระลึกลีโลนะ นะ ผู้ ผู้เป็นข้องเป็นคำข้องโง่ ห้อยหมูดูเบิดเอาไห นะมันกินมันต้นนะโถหมดเลยนะมันนี่ ฮะเฮ็ดเบาอยู่ผู้ว่าเสียวเอา มันต้นผักกำลังเป็นโหทุกคนเอ้ยมันกินมันต้น หาแหวผ่านแก้วอยู่นี่นะพอดีได้อัน ได้สามหลางทุกคนอยู่พุ่นได้สี่หลาง หัดยังสิมาเฮ็ดอีกป้าหมูหลายหมูหลายหมูหลายมาแล้วนะฟอมานะ มึงดูยังไม่เป๊ะยังไม่ไหม้แม่นเฮาก็ไปนี่นะ ผูกฟอมันนะทุกคน มึงรู้มันกินแล้วก็นอนกลับผม โอ้โหเนาะหมูประมาณประมาณสองโตสามโตแต่ว่าตัวนึงใหญ่ทุกคน โถหมดเลยมันหากินมันต้นเสียวนี่นะ นั่นแหล้วเพิ่นจะเฮือผ่านแก้วมาเฮ็ดแหวนะ โอ้ มีมีลุ้นทุกคนมีลุ้นแบบนี้มีลุ้นหมูหลายนะนี่มีลุ้น บ่หึงสัญญาเลยบ่หึงทุกคน ตัวนี้เนี่ยมันบ่แม่นห้อยหมูเด้ห้อยแหลมๆยาวๆนะห้อยฟานทุกคน ประมาณสามสิบหรือสามสิบห้าโลบ่เลยฟานตัวนี้นะ กับมันบ่ได้เฮามากินอันนั้นได้ฟานนี่นะ โถมันเฮามาลิ้น มันบ่กินเท่ามันนะฟานนะ แต่มันเฮามาลิ้นมันหลายทุกคนผู้ มีแต่ห้อยเพิ่นทั้งหมดนี่นี่นี่ อ้าโธ่ สวนมันต้นเพิ่นก็บ่แม่นพระรามพอดีของเซี่ยวนะเนาะ มันบ่แม่นพระรามพอดีมันต้นเพิ่นนี่ทุกคนเอ้ยก้นไหวอยู่ว่าเพิ่นนี่ ผู้ ผู้ อ้าโธ่ เนื้อจะพ่อจากหลายแล้วนี่ มันดงใหญ่ดงใหญ่เดี๋ยวเฮากลับไปเทียงก่อนอย่ามือแล้วคน แล้วเรียบร้อยเห็นแหวกะ
สำเร็จ
สำเร็จเสร็จสิ้น ก็สิแยกกันตรงนี้เลย เด้กระท่อมเพิ่นก็ กระท่อมเพิ่นเพิ่นก็สิมือใส่ควายเพิ่นมีเพิ่นอยู่หั่น ก็เพิ่นสิมือบ้านเพิ่นเลยบ้านแก้วก็สิโค้งมือพี่ โค้งมือบ่อนมาเสานี่แหละ ก็มีลุ้นอยู่ทุกคนเฮ็ดแหวนะมันเฮามุ่นอยู่ มีแต่ทางเหนือมีแต่ทางหมู่ทางฟ้านตอนนี้มันเป็นดงใหญ่ทุกคน กายังสิมาเฮ็ดอีกครั้งหนึงพอมันยังน้อยเพิ่นว่ายามยามมีคักเลยน้อย สิเฮ็ดอีกครั้งหนึงไป สิเฮ็ดอีกจักหกจักเจ็ด สิมาสัญญากันกับเสี่ยวเลยได้มาเดี๋ยวเฮามือก่อน
อยู่ที่
ฮะ
มาเทงก็อยู่ที่นี่ทางมาทางมาตะบ้านอยู่ที่มา
เออแต่ว่าเฮานี่สิเกี่ยวมือบ้านชาวบ้านเดียวแต่ว่ามันคนละแก้วเนาะ
คนละแก้ว
เฮาสิมือผีบัดนี้นะเฮาสิมือผี พอมือทางนี้มันมันมันน้ำหลายเด้น้ำห้วยหลาย มันรถจักรข้ามบ่ได้อ่ะนั่นๆละกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนค่ำละ สี่โมงปลายละมื้อละบ่
เกต โอ้ยมืดแล้วก็มืดก่อนเฮาแล้วเนาะ ขี่รถโค้งไปเลยทุกคนไปกระดานบนเก้าบน ด่านผีบ้านะด่านบนเคินนะแล้วก็เกลียวลงใส่ให้พานแก้วก็ฮอดเทิดเลย ฮะกลับก่อนมาเนี่ย เมื่อไรเติบก็มีลุ้นเลยทุกคนป้าต พานแก้วก็บ่เคยมาซื้อดงอันนี้ของเซียวนี่แต่ก็บ่ได้ไกลกันดอกกับไผเนี่ยแต่บ่บ่พอได้มา เนื้อหลายอีหลีทุกคน จักหมูจักฟานห้อยนะมันมุนอยู่ มีลุ้นมีลุ้นให้เซียวยาม เดี๋ยวกลับก่อนก็ฮอดด่านแล้วทุกคนฮอดด่านบน วังกระดับกระดอนนะกะดงตัวพุ่นแหละอันดงตัวนั้นดงผ่านอันนั้นดงมันพานแก้วเคยไปในตอนนั้น บ่อนอันแหวพานแก้ว แล้วก็อัน ไหพานแก้ว แต่มาความห้วยใหญ่ๆนะห้วยตัวเป็นเขินนะมันเป็นห้วยใหญ่ลงไปนั่นแม่น สวนเซลแล้วก็ดงฟ้าเบิงนี่ทุกคนดงฟ้าเบิงนี่ มันแก้วกว้างทุกคน หมูนะมันลงมาสายชะแนลตัวนี้ทุกคน มันลงมาแต่ภูผู้มันลงมาทางพี่ มันลงมาใส่มันหากินมันต้นมะกะบกอยู่ด่านบ่มีเด้ ผู้ตัวนั้นบ้านบ่สินบ่ม่อนก็บ่ได้ไกลนะประมาณ ห้าลักหรือสี่ลักไปนี่ตัวนี้นะดงเขาเขาเจ้านะแต่ดงของบ่ผ่านแก้วกับนายผ่านผ้านี่ เหมือนขานี่แหละขาจอดรถจักรไปทางนี้ทุกคน แม่นหมดนี่ดงตัวนี้ดงตัวนี้ นี่แล้วขึ้นภูมันขึ้นภูด้วยนี่ทุกคนขึ้นภูด้วยนี่ ขึ้นบนผ่านแก้วได้หมูตัวทำอีทำกอนะ ผู้ขึ้นไปพุ่นแล้วแต่หมูมันสิลงสายนะหมูมันลงมาไทยอันดงไหผ่านแก้วนะ ลงสายนะ ลงสายนะ นะเฮาเฮ็ดแหวมื้อนี้ก็แก้วโตแก้วอยู่ทุกคนแต่ว่ามันบ่พอได้มามันไกล ก็บ่ไกลแต่มันบ่พอได้มาดงมันกว้าง ก็เฮาสิกลับก่อนมื้อนี้ก็มีโอกาสคือคือพานแก้วเว้าแหละโอ้ ฮะกลับก่อนมื้อนี้อันนี้เป็นทุกคนนกเขาอยู่นี่ <laughs> ก็เห็นมันบินวับๆเป็นนกเขา ก็จอดรถยิง โอ้ย ก็ถือจะดีนะเนี่ยพานแก้วขี่รถมาแต่พุ่นเลยสิน้ำตัวตะท่าเสานี่แหละขึ้นมานี่นี่ ไกลเลยทุกคนพวกนะรถจอดอยู่ตรงพวก นกพวกง้ออยู่ตรงพี่ พี่ โอ้ยไม่ร้อนพี่ อ๋อเนาะอะนะโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้กินแรกแล้ว นี่นี่นี่นกเขา นกเขาตาโลงวะนี่นะ อืม ตูมัน โอ้แม่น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 มาแล้ว ว่าสิบ่ได้กินเพนละแมลงนี่ นี่มาฮอดหน้าเรียบร้อยทุกคน <laughs> ม่อนไปนะ สัตว์ขึ้นด่านโค้งคือผู้โค้งคือผู้โค้ง ผีแหล่เพลงผีแหล่ หายพันแก้วอยู่พี่หายเซลอยู่พุง
ป๊าดตะโค้งใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งจะมาฮอดเถงนี่นะ อะเว้าเม่มือแล้วยังอยู่พู้นนะ <laughs> เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเดี๋ยวท่าเพิ่นก่อนซะ กะ มาฮอดกี่นี่ทุกคน ไปเฮ็ดแหวมื้อนี้ก็ภูมิใจได้เลิงอะลี มีโอกาสที่สุดแล้วแหวนี่มื้อนี้นะทุกคน ไปเห็นแล้วเจ้าพ่อเพิ่นจะเว้าว่า มาเฮ็ดดีกว่าเสี่ยวไว้ว่าหมูฟานห้อยหมุนอยู่ ไปเบิ่งแล้วโตจริงเลยทุกคนแม่นอีหลีห้อยนะ เฮาเฮากลางเว้น มันกินมันต้นแล้วแม่มันนอนอยู่สวนมันต้นเลยหมูนะหมูมีตัวตัวใหญ่ๆทุกคนห้อยฟานก็ มันเป็นข้อเป็นข้องอยู่ฟานแก้วเฮ็ดมันได้เจ็ดหลังทุกคนเมาเป็นเมาก็บ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งเลยตอนเฮ็ดนะก็เฮาเบิ่งหลังเดียวนี่มันกาดเนาะมือจนโพงนะ มือจนโพง <laughs> ป๊าดเจ้ามือละได้ ห้อยรถเพ้อสามือนี่นะบ่ได้อัดประตูเลย เออ โอ้ก็ อืม มันบ่ได้ง่ายเด้แม้เจ้าเฮิรนเพิ่นผู้อยู่หน้านี่ก็ทั้งโง่ทั้งควายทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ขนาดนี้ หมูก็สองโตนี่ <laughs> น่ะไก่คือเลี้ยงงูเลี้ยงควายอยู่หน้านี่ก็ อืม เด้รายได้มื้อนี้ก็ บุญแต่ได้นำทางขนาดนกเขาตึงพอได้หล่นมื้อแรกนี่
จับคู่จับคู่กันแล้วบอกควาย
อืม
หิวน้ำพอกินตอนนั้น
น่ะได้หิ้วน้ำเพื่อกินนี่เนาะ
เอาค่ะ
อืม
มือตรงนี้
อ่าทุกคน ขำแล้วมือก่อนก็สิได้ลากันอยู่ในนี้แล้วทุกคนเด้อตัวคลิปไปเฮ็ดแฮวนี่ ไปเฮ็ดแฮวอยู่ อันหน้าเซี่ยวนี่สิจบเพียงเท่านี้เด้อ อ่ะคงบ่ครบเจอเด้อที่ติดตามส้มรับส่งบ่ kaew ตลอดมา ขอบใจหลายๆกับคลิปหมูป่าก็ปล่อยให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็บ่มีรายได้หยังเนาะปล่อยไว้ก็เพราะว่าสองมีปัญหาก็ปล่อยให้ทุกคนได้เบิ่งเลยนะบาง เขาบางคนก็ว่าโอ้ยปล่อยเบิ่งดีกว่าทุกคน อันพรานแก้วเอ้ยปล่อยให้เบิ่งได้ก็ปล่อยไปแล้วทุกคน อยู่มีอยู่สามคลิปทุกคนเด้อ อ่ะโชคดี สวัสดีและสบายดี